I don't believe in love, hey, hey. If I want something, I got it, hey, hey. Oh baby, I don't need love me, hey, hey.
สวัสดีครับ เข้าสู่ช่อง STR Top สำหรับวันนี้แอดมีคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์และนานาชาตินะครับ มาให้ทุกคนได้รับชมกันครับ หลังจากที่สาวไทยของเรานะครับ แพ้สหรัฐอเมริกาไป สามต่อหนึ่ง เซต ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าสาวไทยเนี่ยสู้กันเต็มที่แล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเจอกับทีมอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยนะครับ ได้มาหนึ่งเซตเนี่ยก็โอเคแล้วนะครับสำหรับสกอร์ในเกมนี้นะครับ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า และ สิบแปดต่อยี่สิบห้า นะครับ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปนะครับ เจอเกาหลีใต้ วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับ เวลา ยี่สิบจุดสี่ห้า นาฬิกานะครับ ถ่ายทอดสดทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับ และมาฟังคอมเมนต์ฝั่งฟิลิปปินส์ก่อนเลยครับ ซึ่งท่านแรกคนนี้นะครับ ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า บางทีการที่เพื่อนร่วมทีมบางคนหายไป มีผลกระทบอย่างมากต่อพวกเขานะ และมีชาวฟิลิปปินส์อีกคนนะครับ มาตอบกลับเมนนี้ว่า ใช่ ทัดดาวและอัธยานั้นดีที่สุด เมนต่อไปครับ อนาคตของทีมสหรัฐอเมริกา สดใสมาก มีตัวผู้เล่นมาแทนที่รุ่นพี่ก่อนหน้านี้ได้ ในโอลิมปิกครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น เมนต่อไปครับ โชคดีของไทยที่นัดต่อไปเจอกับเกาหลี หวังว่าพวกเขาจะสามารถเอาชนะได้ และในเมนต่อไปนะครับ คนนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ประเทศไทย พวกเธอทำดีแล้ว อเมริกาไม่ใช่ทีมที่จะชนะได้ง่าย ได้มาหนึ่งเซตถือเป็นความสำเร็จของพวกเธอแล้ว คนต่อไปครับ เห็นได้ชัดว่าเซตแรกของสหรัฐอเมริกา เป็นการทดลองทีม แต่เมื่อเคลซี่เข้ามา รูปแบบก็เปลี่ยนไป การป้องกันก็แข็งแกร่งขึ้น ต่อไปครับ โอ้พระเจ้า สู้ต่อไปประเทศไทย และเม้นต่อไปนะครับ คนนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ยินดีด้วยสหรัฐอเมริกา พวกคุณสมควรชนะในแมตช์นี้ และเม้นต่อไปนะครับ คนนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นถึงทีมชาติสหรัฐไว้ว่า เซตที่หนึ่งคือความผิดพลาดของสหรัฐที่ประมาททีมไทยเกินไป เม้นต่อไปครับ นี่เป็นเกมที่ดียอดเยี่ยมทั้งคู่ และในเม้นต่อไปนะครับ คนนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นถึงนักตบสาวไทยไว้ว่า ถ้ามีอัธยาและทัดดาว พวกเขาก็ยังไม่แพ้ใคร เกมจะแตกต่างจากเดิมแน่ เมนต่อไปครับ มีความสุขมาก เพราะมีแฟนๆมากมายที่นี่ ชาวฟิลิปปินส์จำนวนมากสนับสนุนประเทศไทย เพราะคุณคือเพื่อนบ้านของเราจากอาเซียน เราจะคิดถึงคุณสาวไทย หวังว่าคุณจะสนุกกับการอยู่ในฟิลิปปินส์นะ และไปกันที่คอมเมนต์นานาชาติกันบ้างครับ โดยชาวอินโดท่านแรกคนนี้นะครับ ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า สนับสนุนประเทศไทยเสมอ จากอินโดนีเซีย และในเมนต์ต่อไปนะครับ มีชาวเกาหลีใต้ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า อันดับที่หนึ่งในปัจจุบันสหรัฐอเมริกา อันดับที่สองญี่ปุ่น อันดับที่สามอิตาลี ซึ่งประเทศไทยในตอนนี้นั้นอยู่ในอันดับที่แปด และสหรัฐอเมริกาอยู่อันดับที่หนึ่ง และไปที่เม้นต่อไปนะครับ คนนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นอีกว่า ไทยได้มาหนึ่งเซตกับทีมที่แข็งแกร่งอย่างสหรัฐอเมริกา ก็ดีที่สุดแล้ว สู้ต่อไปไทยแลนด์ เมนต่อไปครับ ยอดเยี่ยมไทยแลนด์ คว้าหนึ่งเซตจากทีมอันดับหนึ่งของโลก ตอนแรกคิดว่าจะแพ้ สามต่อศูนย์ เซตเสียอีก และในเมนต่อไปนะครับ คนนี้ได้มาแสดงความรู้สึกไว้ว่า ฉันรอไม่ไหวแล้ว ที่จะดูระหว่างสหรัฐอเมริกาพบอิตาลี ต่อไปครับ ได้เท่านี้โอเคแล้ว วอลเลย์บอลไทยมีอาการล้า และได้รับบาดเจ็บเยอะ เมนี่จากเกาหลีใต้นะครับ ฉันสนับสนุนไทยแลนด์เสมอ สู้ๆนะ และในเมนต่อไปนะครับ คนนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ขอแสดงความยินดีกับสหรัฐอเมริกา เป็นกำลังใจให้ประเทศไทย แต่ฉันสังเกตว่าพวกเขามักจะเริ่มต้นอย่างแข็งแกร่ง และค่อยๆสูญเสียโมเมนตัม ค่อนข้างตรงข้ามกับญี่ปุ่น ซึ่งพวกเขาสามารถทำให้ฉันวิตกกังวลอย่างมากในเซตแรก และในเมนต่อไปนะครับ คนนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ต่อให้รักสหรัฐอเมริกามาก แต่ก็ต้องยอมรับว่าระหว่างแมตช์นี้ ยู เอส เอ กลายเป็น United States of Error ฉันดูการแข่งขันทั้งนัด และรู้สึกผิดหวังอย่างมากกับจำนวนข้อผิดพลาดที่สหรัฐอเมริกาทำในระหว่างการแข่งขันนี้ แต่ก็ทำได้ดีกันทั้งสองทีมแล้ว และหลังจากเมนนี้นะครับ ก็มีคนมาตอบกลับใต้เมนนี้ว่า พูดอย่างจริงจัง เซตแรกเลอะเทอะมาก และมีคนมาตอบเสริมว่า แต่หลังเซตแรกมีข้อผิดพลาดไม่มากนะ รายชื่อผู้เล่นในเซตแรกก็ไม่ดีเช่นกัน และมีคนมาตอบเสริมอีกนะครับ อย่างแน่นอน เซตแรกคือการล่มสลายของสหรัฐอเมริกา มันช่างยุ่งเหยิงจริงๆ แต่ขอบคุณพระเจ้าที่พวกเขากลับมาได้ และไปที่เม้นต่อไปครับ คนนี้ได้มาเม้นไว้ว่า ฉันดีใจมากที่เห็นว่าคนเอเชียมีความกระตือรือร้น และฉันสนับสนุนประเทศไทยต่อไปจากญี่ปุ่น และในเม้นต่อไปนะครับ คนนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นถึงโรบินสันไว้ว่า โรบินสันคือตัวเปลี่ยนเกมตัวจริงในเกมนี้ เมนต่อไปครับ ฉันภูมิใจกับสาวๆเหล่านี้มาก รักเธอนะ ไทยแลนด์ และในเมนต่อไปนะครับ คนนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นถึงผู้เล่นหมายเลขหนึ่งของสหรัฐไว้ว่า ผู้เล่นหมายเลขหนึ่งของอเมริกา เหยียดเชื้อชาติด้วยการทำท่าทางเหยียดเอเชีย สำหรับคอมเมนต์นี้นะครับคือเธอเนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงครับว่าไม่ได้เหยียดนะครับคือเธอเนี่ยครับชี้ไปที่สมองนะครับบอกโรบินสันนะครับว่าใช้สมองเล่นได้ดีนะครับเล่นฉลาดอะไรแบบนี้นะครับ และในเมนต์ต่อไปนะครับคนนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นอีกว่า ฉันไม่สามารถพูดได้ว่าสหรัฐอเมริกาทำได้ดีกว่าพวกเขาอยู่ในระดับเดียวกันอย่างแท้จริง เป็นเรื่องที่ดีที่สหรัฐอเมริกาปรับตัวอย่างรวดเร็วจนทีมไทยตกใจและไม่ได้เตรียมตัวไว้ ประสบการณ์ที่ดีมากสำหรับทีมเยาวชนไทยทีมนี้ยินดีด้วยสหรัฐอเมริกา และในเมนต์ต่อไปนะครับคนนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นอีกว่า สาวไทยเก่งมากทำให้พวกเราเซอร์ไพรส์ได้เสมอ หวังว่าทัดดาวและหัตถยาจะหายเร็วๆนี้และกลับมาในสัปดาห์ที่สามของ วี เอ็น แอล และมีคนนะครับมาตอบกลับใต้เมนนี้ว่า ทัดดาวกลับมาไม่ได้แล้วแต่หัตถยากลับมาแน่นอน เมนต่อไปครับแมตช์นี้สร้างรอยยิ้มได้มากมายไม่กดดันมีแต่ความเพลิดเพลิน และวอลเลย์บอลระดับโลก เมนต่อไปครับตัวเซตของประเทศไทยคนนี้เล่นได้อย่างเหลือเชื่อฉันว่าเธอเก่งนะ เมนนี้จากบราซิลนะครับ และในห้าเมนต่อจากนี้นะครับจะเป็นเมนของชาวเวียดนามนะครับ ซึ่งท่านแรกคนนี้นะครับได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าสัปดาห์ที่สามหากไม่มีหัตถยาและทัดดาวเรียกปลื้มจิตมาแทนนะ เมนต่อไปครับ ยู เอส เอ เป็นทีมที่ดีที่สุดปฏิเสธไม่ได้ ต่อไปครับหากมีทัดดาวกับหัตถยาผลลัพธ์จะต่างจากนี้ และในเมนต่อไปนะครับคนนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นถึงทีมชาติไทยไว้ว่า ทีมชาติไทย ยิ่งเล่นยิ่งเหนื่อยร่างกายอ่อนล้า และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับโดยชาวเวียดนามคนนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าแต่ฉันคิดว่าทีมชาติไทยนั้นทำได้ดีแล้วได้มาตั้งหนึ่งเซตแน่ ครับสำหรับคอมเมนต์ต่างชาติในคลิปนี้นะครับจะเป็นประมาณนี้ หากใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ สำหรับแมตช์ต่อไปนะครับเจอเกาหลีใต้นะครับวันที่ยี่สิบเก้านะครับอย่าลืมรับชมกันด้วยนะครับ เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ